สวัสดีครับ แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็อยู่กับยูฟากอต808 จะมาเล่นเกม Caishen Wins แปะนรกนะ จะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ มาทุน 4,500 bet แรก 20 จัดไป อุ้ยเสี่ยวแวบถ้าเคเข้ารู้ยังครับเมื่อกี้ ไปต่อ ยังไง อุ้ย เสี่ยวแวบครับ auto ไปสูตรเดิม มานี่ครับ J มาแล้ว 1 บาทอะไรลงมาต่อ โอ้โห เสียวแวบ นี่ครับ แล้วมาอีกแล้ว 8 บาท นี่เต็มหน้า 33 บาท Q มาต่อครับ 36 บาท รู้เรื่องกระเบื้องแตกลุ้น scatter กันอีก 1 ที มีอะไรลงมา โอ้โห ได้ Y เต็มหน้า 216 บาท ลุ้น scatter กันอีก 1 ที มีเสียวไหมปั๊บ โอ้โห เรียบร้อยสบายใจแล้วได้ Q มาอีก 12 บาท ของจริง ของจริง เป็นไง ทั้งหมด 305 บาท แล้วได้ free spin ครับ รู้เรื่องกระเบื้องแตกเป็นไง โอ้โห โอ้โห สบายใจของจริง ไปครับ เริ่มไปเลยดีกว่า ไม่ต้องพนัน มาดู จัดมา ปั๊บ นี่ครับ J มาแล้ว 8 บาท มีอะไรต่อ มา มา ปั๊บ อย่างนิ่ง ว่าไง โอ้โห อย่างนิ่งครับ ปั๊บ เต็มหน้า 64 เอ้ย เสียวแวบนะทุกคน K มาแล้วครับ 128 บาท และ A เข้ามาต่อดอกนี้ 64 บาท ได้ Y รู้เรื่องกระเบื้องแตกแน่นอน 80 บาท โอ้โห แล้วปามาอีก 80 ครับ ฉาบมาอีก 160 รู้เรื่องครับ ของจริงก้อนโต โอ้โห สบายใจครับ เป็นไง 512 บาทกับ bet 20 รู้เรื่อง bet น้อยก็แตกได้นะทุกคน ไปต่อครับ จัดมา เสียวแวบรอบสุดท้ายว่ายังไง โอเค เงินรางวัลรวมทั้งหมด 584 บาทไปกันต่อ จัดมา จัดมา นี่ครับ มาแล้ว 2 บาท อะไรต่อไหม อุ้ย เสียวแวบ จัดมา ปั๊บ ไม่เป็นไร ลด bet มาเหลือ 10 บาท แล้วเข้ามาแล้ว 2 บาทครับ เทอร์โบกันไปหน่อย นี่ครับ แล้วมาอีก 4 บาท จัดไป โอ้โห นี่ครับ มาอีก 2 บาทครับ มีต่อไหม เสียวแวบเพิ่ม bet เป็น20ครับแล้วมาเลย8บาทรู้เรื่อง แหม ไปต่อเพิ่ม bet เป็น40นี่ ว่าไง นี่ J มาแล้วครับ4บาท โอเคสิงโตมา120ครับของจริงลุ้น scatter กันอีก1ทีมีอะไรลงมาเรียบร้อยครับ2ทีครับ scatter 2ทีสบายใจพนันไปซะหน่อยตัวคูณว่ายังไง ของจริง จัดไป เริ่มกันเลย8รอบคูณ10ครับ มาดู นี่ มา อย่างนิ่ง ว่าไงนี่ครับมาแล้ว120ครับประทัด อุ้ยเสียวแวบ ไปต่อ J มาครับ120มีต่อไหม A มาอีก80บาท เสียวแวบทั้งหมด200บาทครับเหลือ3รอบจัดไป โอเค จัดไป ครับซองมาแล้ว160บาทปาลงไหม เสียวแวบ1รอบ รอบสุดท้ายครับจัดมา โอเคสบายใจครับแหม่480บาทนะ โอเครับรางวัลกันไป แหม่ลดเบ็ดมาเหลือ20ไปต่ออีกสักหน่อยหนึ่ง จัดมา เจมาครับ2บาทมีต่อไหมไม่มีครับไม่เป็นไรนี่แล้วเจมาอีก12บาท10มาเต็มหน้าครับ16บาทแล้วเคเข้ามาต่อดอกนี้รู้เรื่องครับ18บาทได้วายแถว2นี่ครับแล้วมาอีก60บาทรู้เรื่องมาอีก4บาทสบายใจวายดอกนี้อะไรมาก็ได้ครับ184บาทของจริงไม่ติงนังแล้ว294บาทเลยครับเงินรางวัลรวมทั้งหมด แล้วเลิกเลยครับยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจสมัครนะครับลิงก์อยู่ด้านล่างใต้คอมเมนต์ฝากไว้ด้วยนะครับกับ UFAGOD 808สำหรับวันนี้สวัสดีครับ